กราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้สมีสิพาทุกคนมาเฮ็ดมุ้งไปซ่อนเขตทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็อากาศร้อนๆนะทุกคนเลยแดดมืดมือมื้อนี้นำมื้อแรงไปแต่เขตเนาะทุกคนเนาะสมีก็เลยขึ้นจะไปซ่อนเขตทุกคนมื้อแรง เฮาก็เลยสิมาเฮ็ดอัน แยงเอามุ้งเพชรซ่อนเขตทุกคนนี่ อ่ะขอมุ้งน้ำมิมา มาเบิ่งทุกคนสมีสิเฮ็ดมุ้งไปซ่อนเขตมา มื้อแรกมันสิได้บ่เนาะนี่ มุ้งเฮา เฮ็ดไหมเซอ เฮาสิไปซ่อนเขตเรือไปแก้เขตทุกคนเนาะป้าไปเบิ่งน้ำเดียวทุกคน อุปกรณ์เฮามื้อนี้ก็ใช้ไม้ ไม้สร้างไผ่ เก็บเอาน้ำเพิ่นนี่แหละทุกคนเนาะไม่ได้ไปตัด นี่เอาความยาว ว่า ว่าไปทุกคน ได้มาแล้วอันนึง
ช้อนในจิต ให้มันมันคือ
นะ จับมึงดู
ระบ้ามันท่านไป
จับมึงดูจับพี่
นำน่ะ ระบ้ามันก็จักที่เลย ช่างที่เลย ช่างคืออย่างนี้
หามไปช้อนเกตน้ำชาบ่หามมื้อแรงหึ ทักทาย เอฟ ซี เนี่ยนะ มื้อแรกเฮาไปซ่อนเขตเด้อเออบ่หามก็ไปบ่หึ
เป็นม้อยก้อม มาไล่บ่มา
เพิ่นก็เยอะซอยเบิ่งดูจ้ะ อันนี้แห้งเฮ็ดสมะเกยยังแข็งยังขาอยู่บ่โอ้โกย อยู่นำมิเท่าบ่เฮ้ย อย่าไปแม่นเพิ่นนี่นะ
แม่นมากระถิน
อ๋อ
กินกระตำมาคุ้ง
ไปเชื่อละพากระจ้อยพาไปเชื่อละ ประมาณนี้ ข้างนี้ทุกคนก็ช้อนไปเลยเนาะ อืมแล้วแล้วแล้วเรียบร้อย ตอนนี้กำลังจะค้ำทุกคนเลยตะเว้นแดงแล้วเนาะเฮ้ยตกดินแล้ว เงี้ยงอันซ่อนเขตของเฮากับมัดแล้วเรียบร้อยนะทุกคนนะบัดนี้ก็รอท่าแต่ค้ำแล้วก็ เตรียมตัวไปซ่อนเขตเลยนะทุกคนนะ มารอลุ้นไปนำกันทุกคนนะมื้อแรกเฮาสิมานอยู่บ่เนาะไปติดตามรับชมเบิ่งพร้อมเดียวเลยทุกคน ตอนนี้ก็ครับมาทุกคนปะปะ อุปกรณ์พร้อม ซ่อนเขต ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้องมามาซ่อนอยู่หน้าป่า มาฮอดบอนซ่อนแล้วทุกคนปะ ไปลองมึงเนาะ เดี๋ยวเฮาสิย่างไปท้องหน้าบนทุกคน ลงมาฮอดท้องหน้าแล้วยังเบิ่งเขตกันทุกคน มีเขตอยู่บ่เนาะ นี่ทุกคนเห็นแล้วบ่เขต
มาฮอดแล้วก็มีเว้าหลายพี่น้องเอ้ยลงมือซ้อนเลยเนาะเฮายังเบิ่งก็เห็นเขียดอยู่นะน่าจะมีเขียดอยู่
เขตหลังค่ำ รอบแรก
กระดองผมเลย
ฮะ กลับเนี่ยคล้องกลับเนี่ยกลับเนี่ยก็ชอบ
จับไปดีแล้วไหมเฮ้ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เจ้ากระดองมาเฮ้ยมันนั่นอะไรที่จะละ
เบิ่งกันถึงตื่นคาเดียวอยู่นี่กะเออจับเนี่ย ฮะ โอเค
มาเลย
ยังอยู่ปังตัวชองเรือปะพ่อพ่อ ไปต่อไปต่อ นะเอาเฮอเก้านี่ก่อน เบ็ดยังได้อยู่เอาอีกรอบนึงก็ไปเฮอไหม ไป จะมีจับชูงไปเลยก็ได้จิจับจับนี้ก็ได้นี่ เออ ไป เฮ้อ เครียดอยู่ทางหลังกู แก้ไป
อืมมีไป คนมันละตื้นช่วย
วันนี้เครียดดีแล้วเนาะ
อันนี้คือยกที่สองนะพี่น้อง มันก็เคยมันอยู่บ่อย
บ่ได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
นี่ยกที่สองพี่น้อง
เรามากินจะเล่ามา ถ่ายทิ้งสิ ฮะพาไม่เอากระยาพาถ่ายติ่งไม่เอา
อืม
ติ่งชอบพ่อ
ได้บาทละสองสามกำ อันนี้ก็ได้ซ่อนได้หลายลบแล้วนะ
โอ้คือพี่ก็มีเลย
อืม
ไป เห็นบ่คือหมูคือไม้
อืม ยกสามพี่น้อง เก้แมงไม้กะ
ใส่สองกรัมเนาะหอม เอาจิ ไปไหม
นี่พี่น้อง
ไปจิตเรื่อง
อืม
ที่เอากล้องพอมากนะพอมาหอดละคืน นี่ เขตหลังค่ำทุกคนนะ บ้านจะมีเอิ้นเขตหลังค่ำเนาะ มันจะมีขนาดใหญ่กว่าเขตน้อย ตัวนี้เขตน้อยเนาะ มันเขตหลังค่ำ อันนี้เขตจีน่า ตอนนี้เราซ่อนไปได้อันหลายหอบตัวแล้วเนาะ นะเขตเราก็ได้หลายถ้วยละ ตอนนี้กับลานทรายให้นะทุกคนเอ้ยเนาะก็สิพาเดียวมือแล้วนะได้เขตพ่อแกงแล้วทุกคนเอ้ยเนาะ ลานทรายเฮาให้แล้วปะทุกคนมือวันนี้ มื้อหน้ายังมาซ่อนอีกเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ถือว่ามานอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อุปกรณ์เฮาเฮ็ดแบบง่ายๆก็ได้กินย้อนอยู่นะพี่น้องนะไม่ต้องสิ้นเปลืองไปหลายอย่างเลยเนาะ เป็นยังไงสมจิตเมื่อยบ่
เอาดู
อ่าซิวๆเนาะปะ
เอามาห้องน้อง
อ่า มื้อนี้แบบว่าเขตอ้อทุกคนมื้อนี้อากาศร้อนนะ แล้วก็เฮาก็เลยซ่อนได้ไว้เนาะไป อ้อไหมแล้วก็กู้เฮา เก็บถือแบบง่ายๆสบายๆ ไปมึง เจ้าถาม ให้เฮ็ดเพ้อ
ไม่มีอารมณ์ให้ถาม
ไอเด้
แม่เอาประตูนี่
แล้วทุกคนตอนนี้ <laughs> แม่เฮยลังเฮยไหลนะทุกคนฮ้อนไปแล้วช้อนเกต ผลงานเขาอยู่ในกระสอบเลยทุกคนมา มาเทาะเบิ่งดูเนาะหาอัน คู่มาเทาะซะก่อน ไปข้าวเดียวทุกคนเลยมีฮอดชั่วโมงมื้อนี้นะหลานให้แล้วก็เดี๋ยวมาเนาะ นี่โอ้ยเกจิน่า อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระดองไปหมดเลย ได้หลายเรื่องทุกคนเราได้พอแกง โกบไว้ทุกคน เอาพอที่โกบไว้เนาะ อืมเอาตัวนี้แหละโกบไป เอาได้บ่น้อยเนาะ นะฮะอ้อแล้วนะ บ่ได้บ่ได้เป็นเนาะเป็นเชือกคู่ไว้แล้วก็อัดไว้เนาะ
เหลือเขตยองออกมันฝัน
แม่ก็เลอะเค็ดย่องแล้วก็หักแข้ง สำหรับคลิปวิดีโอการไปซ่อนเขตของเฮาก็จบลงเพียงเท่านี้ทุกคนเนาะ มื้อเช้าเฮายังเฮ็ดกินแกงเขตกินนะทุกคนนะเดี๋ยวเราถ้าติดตามรับชมวิดีโอต่อไปนะทุกคนนะแล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย